นี้เป็นครั้งที่74็ดสิประกอบวันที่22มกราคมพุทธศักราช2 5ง9ข้าพเจ้าในกรุงเทพปะนึธรรมวิสิทธิ์ขอเป็นวาจาสัตย์นายพุทธมลทวายไปพุทธบูชาธรรมบูชาสักการบูชาและอาจารย์บูชาในองค์พระบรมปฏิเทรเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุงหลวงปู่บุญเด่หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายประจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตย์นายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรเจนาใทยกุมารอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป <c oughs> บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลในสุอัตถกชนตุเทวดาสัตตมามุนิลางชาสสุนันตุสังคมกฐังสักเกคกามิตารุเปกิลิสิกราตเตตันจนิเขวิมาเนตรีเปรลเถจักขาเมตระวะาคักธนิเคหะวัตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาเจลัตตาอวิสเมยักขะอันตปนาคารติทันตาสันติเกยังบุริวัจัานังสาธุวเมสุนันตุญญ ธรรมะสวนสดิการุอัยยมพันตาธรรมะสวนสดิการุอัยยมพันตาธรรมะสวนสดิการุอัยยมพันตาหมวสวดนามการสิทธิคาถานโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสมาสัพุทธตสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสมาสัพุทธตสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระโตสมาสุปุตสาหมวดสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสละนังอัญญพุทโธเมสละนังวะังเอเตนะสัจจวเจนะโสติเมโหตุสัพปทานัตติเมสละนังอัญญธรรมโมเมสละนังวะัง เอเตนะสตวาลเชนะสโซติเมโหตุสัพพฐานัสติเมสลานังอัญญังสังโฆเมสลานังวะลังเอเตนะสตวาลเชนะสโซติเมโหตุสัพพฐามืสวดมหากาลุณิกูณาโถที่อันิกาคาถา มหาการุณิกาณฑูรธานิยสัพพะปานินางกุเรตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสตวเชนะมะหูตุสัพพะปัตทวามหาการุณิกาณฑูรธานิยสัพพะปานินางกุเรตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสตวเชนะมะหูตุสัพพะปัตทวามหาการุณิกาณฑูรธานิยสัพพะปานินางกุเรตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสตวเชนะมะหูตุสัพพะปัตทวาหมวดส่วนมหาสมัยสูตร เอวามเมสุตังเอกรังสมัยป,ป,ประกราสเกโส,สวิหรลติกเ,กรเ,กรเกปรืวะดุสภินมหาวันนมหาตาภิกุสังเเคนะสัตติปัจ,จมัติหิภิกุสติเหิสเป,ปยยวะอรหันติหิทศกิจจโรกถาตุหิเทวิตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติ พระข่าวันตังทัศนายนพิคุสังขันจะอาทะโคจะตุนังสดาวาสกาญิกานังเทวานังเอตทั้งหสวศรีอยังโขปะกวาสเกสุวิหารติกัปปิวัตถุสมิงมหาวเนมหาดาพิคุสังเกนะสัตถินปัจมัตเตหิพิคุสเตหีสเปหิวะอรหันเตหิท้าสหิจารณกนาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระข่าวันตังทัศนายนพิคุสังขันจะยานุนัมยังปียานุปะกวาเตยนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตรวะปะกวาโตสติเกปเกย์ปัจเจกข้าทาิ อาทโขตาเทวตาเสยเถาปีนามะพระละวาโพลิโสสามิชิตตังวาพะหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพะหังสามิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะัต์ตปุระโตปาตุระหังสุอาทโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทถาวะเอกัมมันตังอันถังสุเอกัมมันตังทิฏฐาโข เอกาเทวตาภะคะวะโตสถิตก์อิมังคาตังอภาสิมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมยังธากิตายะปะอปลาชิตัสังคันติอาจฉโออปนาเทวตาภะคะวะโตสถิตก์อิมังคาตังอภาสิลัตตนาภิควะวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชฉกาบังสุสัลตินิวัตตนิกะเหตวังอินทัิยานิลักขันติปันติสาติ อาตะขอปปลาเทวตาภะกวาโตสติกาอีมังคตาถังอภาสิเชิดตะวากีลังเชิดตะวันปลีคางอินตะกีลังโอหะจะไม่เมชาเตจารันติสุตามิบลาจขุมัตตาสุตันตาสุสูนาคาติอาตะขอปปลาเทวตาภะกวาโตสติกาอีมังคตาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสเนเตคามิสันติอภายยังปูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริโพเลสันติติ อาตะโขภควาพิกุอมันเตสิเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปฏิดาหงติตถาคตังจัสนายะพิกุสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุอติตรรมทานังอะหันโตสมมาสะพุทธาเตสะปิปักรันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสนิปฏิตะเหสุเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอะนาคตธรมทานังอะหันโตสมมาสะพุทธาเตสะปิปักรันตานังเอตัปปรมายวะเทวตาสนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิพิกเวเทวการยานังนามานิกิติ สามิพิคเวเทวบการยานังนามานิเตศสามิพิคเวเทวบการยานังนามานิตังสุนทรธสัตุกังมณสิกาโรธปัสเสศมิติเอวังพันเตติโกเตปิปุปภะกมวตโตัจัสรสุะกัมวะเอตทะอุตตะสีโลกขปนุกัสสามิยะตาปุมาตัสสิตายะสิตากินิครพลังปะหิตตาสมาหิตาปุโุสีหาวัสรีลาโลบหังสาพิสัมพุโน โอทาตมารัสสาสุทาวิปัสสนานาวิลาปิญโยปัญจสเตยนตวาวัณิกาปิโนมัฏเเวเตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศเสเนระเตเทปกายาอภิคันตเตวิชานาตาภิโวะได้จะอัตตปมกัลลังสุตวะพุทธสาสาสังเตสัมปาตุรหุยานังอมนุสสานัทสนังอาเปเกสัตมัทธขุงสังขสังอัตตสัตติสตังเอกเกสังขสานังอมนุสสานัมทัสสงอาภิเกนัฎมัทธขุงดิสาสะปะพุทธาอหุตัจัสมพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศเสนระ โัวหั่นกิตติสศมีเกล้หิอนุปกูพะโสสัตตสหัยวายขัภูมากาปิหรวัตวาอิทิมโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนมรธรรมนาภิกามุงพิคุณาสามิติงวะนังชักสังฆศัยเฮมาวัตายขันธนัตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนมรธรรมนาภิกามุงพิคุณาสามิติงวะนังสาตาคขีณาติสหัสสศยขันธนัตวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสสีโนมรธรรมนาภิกามุงพิคุณาสามิติงวะนังอิเจเตศุลสหัสสศยขันธวันนิโน อิทิมโตชุดติมันตวันนมันโตยศสิโนมนาพการมัพิกุลาสามติวะนางเวสามิตาปัญจสตายะขันนัตวันนโนอท่มโตชุดตีมันตวันนมันโตยศิโนมนาพิกรมพิกุลาสามิติงวะนางกุมพิโรราชฆะหิโกมปุลลสันิมีสนาปิญโยนสตตสหังยะขานังปะยุปาสติกุมพิโรราชฆะหิโกโสปะคะสามิติงวะนาง ภูริมันจติสังราชาตต่งละโติดภาษาสติกันทัพปัญาอภิปติมหาราชายสัตสิโสภุตตปิตาสะพาหวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนะมันโตยัสสินโนมัทมนณาอภิกรรมภิกขรณาสามพิติงว่านังท่าขีนนันจติสังราชาวิรุณโหตปัสศาสติกุมพันธนังอภิปติมหาราชายสัตสิโสภุตตปิตาสะพาหวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนนะมันโตยัสสินโนมัทมนณาอภิกรรมภิกขรณาสามพิติงว่านัง ปัจจิมันจติสังราชาวิรูปกโกปภาษัสตินยคานังอธิปติมหาราชายาสติโสพุทธปิตาสะพาโวอินทนาามหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสติโนมธัมนาอภิกรมภิกขุนาสสบิติงวะนังอุตตะลันจติสังราชากุเวโรตับภาสติยคานังอธิปติมหาราชายาสติโสพุทธปิตาสะพาโวอินทนาามหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสสติโนมธัมนาอภิกรมภิกขุนาสสบิติงวะนางบุรีมัติที่สั่งเจตนาตัวทสังก โลเตมหาลาชาสัมปันตาจตุโรทิศาทัตทานมหนาอังสุวรรณเกาปิลวัฒเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูวันจติการสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสาจันธนูกามมเสโทจกินุวันทุนิวันทุจปานาโตโอปมัญโยจเทวสุโตจะมาตาลิจิจะเสโนจะคันทโพนโลราชาโนสับโพอาคูบันจติสิของเจวติมพานุสุริยวัชสายเอเจตันีจราชาโนคันทภาสหราชุพิโมทัมนาอภิคามุพิขุลสามิติงวะนัง อทาทาคุณาสภานาคาวิาาสา,าราสหัตชาคากาบาลัสตัลลาอาคูบายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะลัทธยาอาคุนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภปาคาัสมิติงวนังเยนนาคราเชสหาัสฮา,ารันติทิพาทิชาปะหิวิสุทธาจักรคูเวหายาสาเตวันมันชปดดาปตา จิตลาสุปนาอิติเดชนามังอภยันตทานาคัลาชานามาศุปนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหิวาจาหิอุปวะหิยันตาคัลสุปนาสัปนะมังคสุพุทธังจิตตาวชิระันเทนะสสุปนงอสุรงสิตาภานตรมัสวะเสเตอิทิมันโตเจสสินโกละกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวทสาเวปจิติสุจิตจะปะหารโทนามุติสหังสัจันจะปริพุตานังสะเพเวโลจนามังกาสันเนยหิเตวะปะลิงเสนังลาหุปัฏบุปปาคามุงสามโยธานิปัตันเตภิกขุนัสามิติงวะนัง โจรเทวาปัตตวิจเตชยโยตถะกัมมุงวะลุนาวะลุนาเทวาสุมโมจิยะสสาสหาเวตาการุณากายิกาอาคูเทวายศส,สีโนทัเศเสเษทัตสักายาสเปยนนันตะวนันนิโนอิทิปันตวชิติปันตวนันะปันโตยศสีโนมธัทมานาภิกาขามภิกขุลาสสามิตินวานังเวนทูจเทวาสาหนิจจะสมาตทุเตวจีจามาตันเจสุมณิสาเทวาจันทมาคูปุระคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุระคิตานะขันตานิปุระคิตาวาคูมันทัปราหกาวัสุนังวัสโวเทโสภะโกปะคะะะพวกนนนนนตตตโโทททัััสสเเเาปฆ ทีมัโตชุดมันโตน้มันโตยโสโนมัรมนาพิกโมพิฆุงนะสัมติงว่านางอัฏฐาคูสหภูเทวชลมาคีสิขาริวะอธิการเจโรชาเจอมาปุปัดนิภาสีโนวันุนาสหัามาเจจุจจาอเนชกาสูเลยยุจีนาอาคูอาคูวัสวะเนซีโนท่าเศเตนทัสชากยาสเปนารัตตะวันิโนอีทีมัโตชุดีมันโตน้มันโตยโสโนมัรมนาพิกโมพิุงสัมติวานาง สมานามหาสมานนามนุสสามานุสุตมาคิดฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฐาคุหัลโยเทวายจจริญิดตวัสิโนปารลคามหาปารลคาอาคุเทวายสัสสีโนทัศเสรษฐทัศสตากายสเปนอนัตตะวันทีโนอิทิมโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสสิโนปทมนาพิขคมงพิุนัสสพิติงวะนังสุกากรุมหาลุนาอาคุเวคนะสาธเจหาอุตตะขยหาปามุขาอาคุเทวาวิจขนาสตามะตาและข้าชามิสกาเจเยสสิโนธนัยญาอาคาปชุนโนโยริสาบิวัสติทัศเสรษฐทัศสตากายสเปนอนัตตะวัน น้ม <an> ันตัวเยสสีโนมธัมนาอภิกรมอภพิคุณลัสามิติงว่านังเขมียาตุสิตายามากัตกาจเยสสีโนลพิธการมสิทถาชตินามาตอสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปลาิมิตาทัศเศษทัศกายสปีนันตวนิโนอิทีมันโตชุดทมันตนมัตวเยสสิโนมธัมนาอภิกรมอภพิคุณลักามิติงว่านัง สัตเถเทวานิกายาสเพย์นาณะตะวันนิโนนามานานะเนะอาคชุนเยตันเยสัทิส,สาสหาะวุติชาติมะขีลังโอคตินรมนาสวังักเคบคติังนากันจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโจตจปุตตะอินทิมัตโตส,สังหะสนังกุมาโลติโสจะโสปะคัสสมิติงวน,งาน,นางสัสหะสภามโลกนังมหามาหาามาพิติทติอุปป,ปันโชนชุติมตโตพิสมากายโยยิสัสสิโสทัสเศตถะอิสราอาโคปเจกวาสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหังลิโตปะ มันที่ยังเอถาคณนหาถาปันทัาลคนาพันดาวตธวุโสมันตาปริวาลิธาโมมุญจิตาโกจินังอิติตหามหาเสนโกรณหาเสนนงอเปสัญยิปานินาจธรรมาจจสลังกตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคนธนยันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกโธอสศัยงวเสตัญจะสพังอภิญญญาวะวะกิตวานะจักมตโตอมันตยิสตถาสัพพกิสัสนะเตมาละเสนาภิกันตเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตาปมะกัลุงส <era> ุตตะวัพุทธาจารย์สารังวีตราเคหิปการมงคลในสังโลมาเปอินเชยุงสัพเพวิชิตสังขามาปยาติตายัศสิโนโมทันติสหปูเตหิสามกาเตชะเนสุตาเตหิมวสวตจุลชัยยปกรณนโมเมพุทธเตชะสารรัตนรัตนายะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปะระเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจัดจัดตุโลกาคัมภีรักากาสัมบุตรบุบุลคาคาจะสำทับ จะสภามะชัยยะประสิทธิ์ทพวันตุเตชัยยะชัยยะธนริธนฤทธิอุทธิอุทธินธิตินธีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิายสายเสนนาเมลุนราชผลนารชีชัยยะชัยยะคัมพีและสมพีนาเคธนาคีปิสาจปูตการีชัยยะชัยยะทูนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะเสกีสุตตาธนมุกชาชัยยะชัยยะวัลุณมุกสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาขัปปะละคันโกชัยยะชัยยะข้าเคนละตนลงสุกันละพุชงศีหาปยักทีปาชัยยะชัยยะวัลุณมุกยาตาชิตติชิตตเศนาล ชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเลสธตาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันติสะตาชัยยะชัยยะมกะลาดัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวัดุลนยะเหชัยยะชัยยะลักเสสรภูชเตชาชัยยะชัยยะพัมเรทขณาชัยยะชัยยะลัชชาชิรัสัชชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสพังชัยยะชัยยะอาหารตาปเจกัพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโลอลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควินุลาโควินุปโคจติมารวิ อินโทจเวนนาเตโยจักรเวนโนวัลุโนปิจะอคิวาโยจัปาชุนโหัวุมารโนทัตตะตะโกอัฏฐานและสัมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทะโยอิสิโนสัมภารสปารชยยะลามโมพระวันตุเตชยยะธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตชินชยยะสดีพระวันตุเตเอเตนะพุทัตเตชินหตุเตชยยะมังคะลัง ชโยปิพุทธศัสริมตัตอ่ยมารสัจปะปิมตราชโยอุโคสยามปุริมเทปะโมทิตาชยตตาภามขนามเหสีโนชโยปิพุทธสัสริวตัตอยมารสัจปะปิมตราชโยอุโคสยามปุิมเทปะมทิตาชยตตาอินทะนามเหสีโนชโยปิพุทธสสริมตัตอยามารสัจปาปิมตัราชโยอุโคสยามปุริมเทปะมทิตาชยตตาเทวคนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสรรษมัตโตอายังมานาสัตจปาปีมัตโตปดาชโยโอโคสยาปุติมนเทปโมทิตาชัยยะตัถานสุปันนาคณาเมหสิโนชัยโยปิพุทธสัสรรษมัตโตอายังมานาสัตจปาปีมัตโตปดาชโยโอโคสยาปุติมเทปโมทิตาชัยยะตัถานาคคณาเมหสิโน ชัยโยบิพุทธศาสนาโตอัยังวานัสัตตะปาปิมาโตปราชายโยอุโคสญมปุติมเทปโมทิตาชฉยตถาสปามฆะนาไมเหสินโนเฉยนตบโพนิยามเลสกยานันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเยโยโหอเฉยโสชิฉยมังคะเลอปราชิตปัญังเกสเสวะทับิโขคะเลอภิเสกเกสวัตพุทธานังาคาปโตปโมทิติสุนักตังสุมังคะลังสุปปะตังสุโมทิตังสุขโนสุมุขุนโตตัสมุยทั้งพมจาริสุปัทคีนังกายังการมังวาจากังปัทขีนางปัทขีนาปัทขีนาณิกตวานังละพันตเทปัทขีเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสนาอโลคาสุขิตาโหตัสสหสเพหิยติพิสุนันตุปนโตเยเทมาหาสวิงธานิอธิคตาธิขายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพปทาลักขันตุสัพปสัตสังลักขันตุชินัสสสนงังยาการีปัฏนาเตสังสเปปูเรนตุมโนรัทายุตตะกาลในปะวัสิสังตุวสังวสาวรหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวานในจุจสัพปทากายาสุขังจิตตสุขังอะหันตุยทาระหังเทิดสวดธรรมเนิยามัสสุตัง เอกภพมีสุตังเอกังสรมิยังพระกวาสวัติยังวิหติเจตวันเถรานทะปิติการสะอาลามเณรตัตลภูพระวาพิครูอมันเตสีพิครวติปัทันติติเตพิครูพระกวาตุปจจสรสุพระกวาเอตถาอวจะอุปาทาวัพิครวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวสาตตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตัสสเปสังขารอนิจจเตนางตถาคตอภิสังพุชติอภิสมณติอภิสังพุชเตวะอภิสมิตวะอาจิคติเตเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิปัสสติอุตานิกโรตติิิสสเังขารอนจจ อุปาทามาพิกเวตตาคตานังอัตบาทานาตถาคตานังทิตาวัสตาตุรรมทิตาทานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวะอาจิกติเทสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตเติวิปัสสติอุตันิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวะพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตามัสสะตาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสเปธธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเ თ ติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเ თ ตวะอาติคติเทสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิวัชติอุตตนิกโลติสเมธธรรมะอนัตตาติอิทธมโวะจาระกวาอัตตมนาเตปิคุปะกวาโตภาสีตังอภิญันทุนติเบสดัจเทกะรัตตคาถา อดีตต่างนานาข่าวข่าวมื่อยานาปฏิกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงประมวลถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่ทติต่างประหีณตังอปัณต์จะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งไปอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธามังตัตตัตถวิปัสสติอสังขีนังอสังคุปัาตังวิธรรมนุคปุวาเย ผู้ใดเห็นธรรมก็ขึ้นเฉพาะน้านในทีนน่นั้นอยากแจม่มแจ้งไม่งยอแม่แมแมแนขอ,ของแทนเขาคุณพ่อปูอาการเช่นนั้นไว้อาเชมกิตมาตัังโกชัญญามรังสเวความเพียรไปกิจที่ต้องทำวัมมนนี้ใครจะรู้ความตายแม้่พรุ่งนี้นาหิโนสัรรนนันเตนมมหาเสเนนันมจุนาพนเพราะการผัเปลี่ยนต่อมัจุลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสารับเราเอวังวิหารนิวานตาปิงออโหระตามาตันทิตังตวเวปเทกละตอติสันโตอจิคาเตโมนิมุนีผู้สงบย่อมกลาในี้ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นเมื่อกี่คันทัาการว่า,าคืนว่า ผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาทีเดียวก็น,น่าชมบุตรธรรมสังเวชปัจเจวคณะสเปสังขฆรอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราตุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมน,ำนำามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นปทุกข์ทำยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าละว่าของลา ทุกวังชีวิตตางชีวิตไปของมายั่งยืนทุกวังมรณะดังความตายไปของยั่งยืนอาวสัมมายามริตตาพังอะไรจะมีตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตางชีวิตของเราเป็นความตายไปที่สุดรอบชีวิตตางเมออนิยต่างชีวิตของเราไปของไม่เที่ยงมรณะเมนิยต่างความตายของเราไปของเที่ยงวัตจากนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายีวิได้ตั้งอยู่นานอาเป็นตวิญญาโนคันปัสจาตวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสตสติจักนอนทับปัจวิงซึ่งแผ่นดิน กนอีกกลังอีกว่าประดุจหนังว่าทรไมะไรท่อนฟืนในรัฐทางหาประโยชน์ไม่ได้อธิจาวัะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปาทวายะธรรมวิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตถวานิรุนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปในสังวุปสมโสุโขความขั้วไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสพเพสตามลันติจัตสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรินสูจมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายต่อเทวะหัางมริสามิเราก็จะตายอย่างนนนัั้เหมือกน นักทีมเอตัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อไม่มีแกเราเลยบนส่วนเมตตายอย่างกินจิ ยังกินจีกุศลังกับมกสเพหิบเตหิกต่างปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุตุเยเทวะอสุนิงทานิอธิกตาทีฆายุกาสตาหุนตุสุกิตาหนตุทุขาปะมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหตุทุขาปะมุจันตุสเพอยติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุจันตุสเพิอายติกาสุกิตาหนตุทุขาปะมุจันตุสเพิปิสัจเบยขาสเปเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปะมุจันตุสเพอาจารียุกปจัยยะสุกิตาหุนตุทุขา ชันตูโวมุส่วนปูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะขวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะขวานะโมโพธิสัตตุอคันติมายะอิติภะขวามุส่วนปฏิทานนักคาถายาเทวตาสันติวิหารละมันสิงหิทุเบขะเลพอดิขะเลแตหิงแตหิงตาธรรมทานในนัพระวันตุปุจิตาโสติงกระลอนทาวิหาระมันทะานเอ เทราจะมัชานะว่ากาจะเป็นคำวสารามิการธนปฏิปสักการามจะเสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตเชลาผู้ชายเยบิจะอันตัชสันพระวันสังเททชาตาอัฐวุบปฏิการนิยานิกังรรมาเวลังปฏิจเตสเพปิตุกัสกัลลนตุสังข์ยังฐานตุจีลังสตางธรรมโมธรรมธทาจะบุคลาทังโคโหตุสมะโควัตถายะจะหิตายะจะอังเฮและกตุสัทามโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปะปุเรยมาธรรมีอริยปวีติเตปสันนาโหตุสเพปิปานเนื้อกุจจะสาเสนสมมาธังรังวะไม่ฉันต บกวัสตุวติภาายัญสะตานังสวิทงังเนโตรเมทะเองมาตาปิตาจะาอตจารชังนิจังและขันติปุตตะกังเอวังธทเมนาลาชาโนปชาลขันตุสัพะทานมสวัสดเทวตาอุญ,ญโยชนะคาถา ทุกขปัตตาตนิทุกข์ขับพญปัตตาตนิพญสุกปัตตาตนิสกขโหตุสเปปิปานิโนเมตาวาตาจารเพียสัปตากรุญยะสัปทานสเพเดวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาธานังทันตุสัทายะสีนังและขันตุสพฐาภาวนาปิราตาโหตุขัชชนตุเทวตาคตาโมสวดสุวังขัละคาถา โอห in ์ตุสัปังสุมงขลังและขันตุสัปะเทวตาสปะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลงโอหตุสัปังสุมงขลังและขันตุสัปะเทวตาสัปะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลงโอหตุสัปังสุมงขลังและขันตุสัปะเทวตาสัปะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลง สัพเพพุทธาภระปตาปเจกันนจัยังพระลังอรหันตานันตเตชินะละขัมภันธานิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจกันนจัยังพระลังอรหันตานันตเตชนะละขัมันาิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจกันนจยยังพระลังอรหันตานันตเตชนะละขัมันาิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจกันนจัยยังพระลังอรหันตานันตเตชินะละขัมพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจกันนจัยังพระลังอรหันต สัพเพพุทธาพระพัตตาปเจกนันตยังพระลังอรหันตานันเติเชนละขัตพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาพระพัตตาปเจกนันตยังพระลังอรหันตานันเติเชนละขัตพันธามิสัพปะโสสัพเพพุทธาพระพัตตาปเจกนันตยังพระลังอรหันตานันเติเชนละขัตพันธามิสัพปะโสด้วยอำนาจแห่งเบิกบุตรที่ข้าพเจ้าได้สดสัตย์ยาพระพุทธมนี ข้าพเ,าาาเ,าเจ้าขอน้อมเก้ือทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงปู่เสด็จสู่ส,ส,สวรรคารายของอธิษฐานบุคคลสนนี้จ้เป็นสวัสดิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกส่วนลุภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่นคงไปสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอย,า,ยากยากจนขออย่างได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ตั้งมั่นในพระตรภาพสอ,อ,องสนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายพุทดะอนุโมทนาราษฎรุการในบุคคลส่นี้เพื่อประสิิทธ์ประสาทศรัยน้ำทรงอนุภาพแห่งมงคลประเสริวัตถุมงคลพระพิาทายอเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งคนที่สัมสิงอเรเบรได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทา,านุภาพอาศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองในบูชาทุกประการเทอญ